ต้องมีเอฟเฟกต์แน่นอน
ครับ
แต่เอฟเฟกต์ของเราอ่ะในความรู้สึกของเราว่ามันต้องรักษาอย่างนี้แหละ มันถึงจะนี้ใช่ไหมคะ ถ้ามันเรียบๆไปเลยมันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ พออีกสักพักหนึ่งฉี่ครั้งแรกๆอ่ะ ก็ก็พอพอรู้ว่าเวลาไปฉี่อ่ะนั่งทับอ่ะมันจะออก เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่ผ่านมาเราจะมีการเราเราคิดของเราไปเองไงว่า สงสัยเราจะกั้นไม่มาก เวลาไปฉี่มันเลยมันเลยแบบก็จะบอกว่ามันฉี่ไม่หมด เดี๋ยวเนี่ยไม่น่ากั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะพอพอมารู้แล้วทานในนี้ไปอ่ะ เริ่มแรกฉี่ไหมเดี๋ยวนี้สบายแล้วพอยี่สิบวันมาปุ๊บ ไม่ต้องลดความอ้วนเลยอ่ะพุงมันยุบเอง
อืม
เมื่อก่อนนี้ความ <laughs> ความหมายเรามาคิดว่า เอ๊ะ สงสัยเราทานเยอะ แล้วเราก็ดีท็อกอยู่ แต่ทำไมพุงไม่ยุบสักที ก็เถียงเถียงกับคนอื่นว่าทานเยอะทานเยอะเหมือนหลอกตัวเองอะค่ะ
อืม
แต่ว่าพอตรงเนี้ยยี่สิบวันเมื่อกี้พี่นุชเห็นยังเหลือแผงหนึ่งเนาะยังไม่หมดเห็นไหมคะ
อืมอืมอืม
อันนี้แค่ยี่สิบกว่าวันเองนะ
ยุบเลยเหรอคะ
นี่
ยุบค่ะ
คือ
มาวันนั้นไม่ได้ถ่ายไว้นะ
อืมที่มาของนั่งเทียน
ป่องป่องเนาะ อาจารย์ <laughs> อาจารย์เขาชี้จริงๆนะท่านพูดตรงๆอ้าว
อายไหมตอนชี้อายไหมผู้หญิงเราอะถ้าชี้อะ
อ่า
โหถ้าถ้าในใช่ไหมแค่บอกว่าอ้วนก็ยังโกรธนะ แต่นี้พอดีแบบฟังแล้วว่าฟังแล้วเริ่มอ๋ออ๋อมันเป็นอย่างนี้เหตุผลอย่างนี้นี่เอง
ต้องรีบซื้อไปกินเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ซื้อไปเลยหนึ่งกล่อง ตอนแรกจะจะปิดกาแฟไปอีกเนาะเพราะว่าห้ากล่องมันหมดไงก็เลยว่า test ดู เพราะว่าสินค้าที่บ้านก็เยอะเหมือนกัน แต่พอมาได้ทานตัวนี้อ่ะสุดยอดจริงๆนะอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาชมแล้วอันนี้กันนะ
อืม
ประสบการณ์ตัวเองจริง ๆ ตอนแรกกะว่ากลับบ้านโคราชอ่ะไม่เจอเพื่อนมาสามสิบกว่าปีอ่ะศิษย์เก่าอ่ะโอ้กลับไปสงสัยอ่ะเราแบบอ้วนอย่างเงี้ยไม่ไหวเนาะเออใช่หนูก็เร่งไง
อืมเร่งเลย
เร่งแล้วมันก็ได้ผลกับกับตัวเองจริงๆ เพราะว่าผิวผิวพรรณมันละเอียดขึ้นโดยโดยโดยปริยาย แต่ฝ้าเนี่ยมันเป็นฝ้าเลือด แล้วทีนี้เรากำลังรู้แล้วว่าไอ้ตัว
อืม คลอโรฟิน่า
ตัวโคลฟิน่า
ถ้าฝ้าเลือดนะแต่ถ้าฝ้าจากหน้าบางนะมือ่ถูหน้าอย่างนี้ทั้งวัน
เท่านั้น ใช เดี๋ยวอาจารย์บอกว่าโคลฟิน่าประมาณสามกล่องใช่ไหมคะ
อ่าคลอโรฟิน่าต้องกินสี่เดือนนะโดสมันสี่เดือน
สี่เดือน เห็นไหมตอนเนี้ยเราจะ test ได้เพราะว่าขนาดพี่แว่นก็บอกว่าเขามีติ่งอยู่ตรงนี้นิดนึงมันละลายได้ตัวเนี้ย
มันมันอ่าไปทำลายท่อเลือด
ใช่ก็เลยจะจะทานควบคู่กับตัวนี้
ของเนื้องอก แล้วทีนี้มันผอมลงแล้วก็หลุดเอง
ใช่เนี่ยค่ะคือคือมดลูกเราอ่ะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าต่อมอะไรมีบ้างอยู่ในนี้ ถ้าเราทานคู่กันได้นะ เนี่ยแหละเอ่อแล้วก็จะติดตามตอนต่อไปเนาะสวัสดีค่ะ